ฮัลโหลสวัสดีทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarin KP
ซาลินเคพี
วันนี้เราก็จะกลับมา reaction กันอีกแล้ว
ใช่ เป็น reaction Blackpink X Selena Gomez ด้วย
รอบนี้ก็จะเป็นแบบครั้งที่2ในรอบปี
จริงดีใจมาก
<laughs> ที่แบบว่า BLACKPINK แบบกลับมา comeback
จริง
เนาะอันนี้ก็จะเป็นเพลง Ice Cream
Ice Cream with Selena Gomez
ใช่ แล้วก็จะมาดูกันเลยไม่รีรอโอเค
ตื่นเต้นมากอะ MV สดใสอะ
แบบ MV ครั้งนี้มันจะเป็นแนวสดใสเนาะ
ไม่ค่อยเห็น BLACKPINK แนวแบบ MV แนวสดใสอย่างนี้เนาะ
อุ้ยเยเซลสวยมาก
อุ้ย อุ้ยเซลน่ารักมาก เฮ้ยเพลงภาษาอังกฤษ
ว้าย
อังกฤษหมดเลยอะ อุ้ย jennie สวยมากอะ jennie เหมือนอนิเมะเลยอะ
อุ้ยชอบอ่ะ
เฮ้ย อุ้ย lisa ทำผมใหม่
อุ้ย
น่ารักอะ
MV หวานมาก
เออ อุ้ยเพลงดีนะ อุ้ย jennie สวยอุ้ยเพิ่งเห็นผม น่ารัก
อุ้ยชอบชุด rose อ่ะเป็นขนขน
เพลงติดหูมากอะ
เพลงมันน่ารักอ่ะ
เนาะ
ไอศครีม อะ
ว้าย เซลสวยว่ะสวยขึ้นมากเลยอะ
เนาะ MV แบบน่ารักมากเลยอ่ะ
เออปกติเราจะแทบแบบไม่เคยเห็นเลยเนาะ
jisoo สวยอ่ะ
jisoo สวย อุ้ยดูเป็น jisoo มากเลยเนาะความแบบ
เนาะ ความหวานอ่ะ
เออหวานอ่ะ
อุ้ย jennie แบบเลิศมากทรงผมอ่ะ
jennie สวยอุ้ย อุ้ย lisa โอ้ยชอบ
อุ้ย lisa ใส่วิกหรือเปลี่ยนสีวะ
เปใส่วิกใส่วิก อุ้ย jennie สวยว่ะ jennie MV นี้สวย อุ้ยแบงกี้
อุ้ย jennie ก็ใส่วิกก่อนหรือทำสีวะ
วิกปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เออไม่แน่ใจ
ไอ้ อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออน่ารักน่ารักอุ้ยชอบลุคเนี้ย
lisa สวยว่ะ
โอ้ยดูดิ เออ lisa ใส่หมวกเหมือนคนขาย ice cream จริงๆเลย
อุ้ย jennie วู้
ปลาปลาปลา
lisa เลิศเนาะแบบว่ายังมีความ
อุ้ย
fierce อยู่อ่ะ
เนาะ อุ้ยชอบอย่างเงี้ย
แต่ jisoo น่ารักมากดูดิ
เออ jisoo ดูเป็น jisoo มากอะ เพลงมีความเป็นแบบอเมริกันมากอะ
เนาะ
แบบอเมริกันมาก
โอ้ย jennie สวยว่ะ
เนาะ jennie สวยอะ
นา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 
เซเลน่าเขาจะแต่งตัวเป็นแบบ 80 70นิดนึง
เออ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ชอบเซเลน่า look ice cream แบบเหมือนแบบคนขายไอติมอ่ะน่ารักอ่ะ
อืม เอ้ยจบแล้วว่ะ
เออเออแต่ทำไมชอบทำไวอ่ะกำลังหนุกอยู่เลย
ไวมาก ไวมาก3 นาที 2 วิเองอ่ะ
เออ ชอบชอบเพลงนี้มากเพลงนี้ดูเป็นความเป็นแบบเหมือนแบบพวกเพลงอเมริกันเหมือนเพลงแบบฝรั่งเลยอ่ะ
ชอบ อืมมันติดหูเลยนะมันไอศครีมไอศครีม
ใช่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  ต้องไปฝึกไปฝึกแต่ว่าเพลงนี้ก็ไม่ได้แบบมีท่าเต้นแบบลวดลายอะไรขนาดนั้นแต่แบบก็ฟังเพลินๆเนาะ
เนาะแต่ ชอบอ่ะคือมันมีความหวานคือ BLACKPINK ไม่เคยทำหวานขนาดเนี้ย
ใช่คือหวานก็จะเป็นแบบปกติแต่แบบอันนี้คือหวานแบบหวาน
หวานมาก
หวานกรี๊ด
แล้วแบบแล้วแต่ละคนแบบ สุดยอดเออ
เนาะน่ารักแบบเข้ากันแบบเข้ากันหมดเลยแล้ว jisoo แบบ jisoo MV นี้คือแบบดูเป็นชีมากแบบ
เนาะจีซูแบบต้องหวานเลยอ่ะ
หวานมาก ใช่ jennie ก็แบบอนิเมะแบบอุ้ยสวยสวยทุกคน rose ก็สวย
สวยทุกคน อืม
lisa ตอนแรปก็คือแบบ
แต่ MV เนี้ย
fierce
ให้ใครรู้ไหม
ให้ใครเจเซเลน่า
ให้เยเซล <laughs> เยเซลสวยมาก
<laughs> จริง
คือแบบไม่ได้ทำเพลงมานานอ่ะแล้วพอออกมาเยเซลสวยมาก
เออเยเซลแบบโอ้โห
อันนี้ก็ไปกันละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากให้เรา react เพลงไหนถ้าสมมติเรารู้จักเดี๋ยวเราก็จะ react ให้ <laughs> ถ้าไม่รู้จักก็เดี๋ยวดูก่อน
ใช่ถ้าไม่รู้จักล่ะ ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาเรียกให้
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.